เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันพฤหัสบดีที่ สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ หลีกเลี่ยงความตะกละ ข้อพระคำหลัก สุภาษิต บทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด เพราะคนขี้เมาและคนตะกละจะมาถึงความยากจน และความง่วงเหงาจะเอาผ้าขี้ริ้วห่มคนนั้น อ่านพระคัมภีร์ โรม บทที่ หก ข้อที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ สิบสอง เพราะฉะนั้นอย่าให้บาปครอบงำกายที่ต้องตายของท่าน ซึ่งทำให้ต้องเชื่อฟังตัณหาของกายนั้น สิบสาม อย่ายกอวัยวะของท่านให้แก่บาป ให้เป็นเครื่องใช้ในการอธรรม แต่จงถวายตัวของท่านแด่พระเจ้า เหมือนคนที่เป็นขึ้นมาจากตายแล้ว และจงให้อวัยวะเป็นเครื่องใช้ในการชอบธรรมถวายแด่พระเจ้า สิบสี่ บาปจะไม่ครอบงำพวกท่านต่อไป เพราะว่าท่านไม่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติ แต่อยู่ใต้พระคุณ เนื้อหา คนตะกละคือคนที่รักอาหารและตกเป็นทาสของการกินมากเกินไปจนกลายเป็นเหยื่อของมาร ในทางพระคริสต์ คนเหล่านี้เป็นทหารของพระคริสต์หรือเป็นเหยื่อของมาร เนื้อหนังและจิตวิญญาณทำสงครามกันตลอดเวลา กาลาเทีย บทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ด สิบเจ็ด เพราะว่าความต้องการของเนื้อหนังขัดแย้งพระวิญญาณ และพระวิญญาณก็ขัดแย้งเนื้อหนัง เพราะทั้งสองฝ่ายต่อสู้กัน ดังนั้นท่านทั้งหลายจึงไม่สามารถทำสิ่งที่ท่านปรารถนาจะทำ และเฉพาะทหารเท่านั้นที่ใช้ชีวิตอย่างมีวินัยจึงจะชนะได้ ดังนั้น ในฐานะคริสเตียน ท่านควรตื่นตัวทางจิตวิญญาณอยู่เสมอ หากท่านเป็นคนตะกละ ท่านอาจจะตายทางจิตวิญญาณ เพราะท่านจะพบว่าการฝึกฝนตัวเองให้อดอาหารเป็นเรื่องยาก ในมัทธิว บทที่หกข้อที่สิบหก พระเยซูตรัสว่า สิบหก เมื่อท่านทั้งหลายถืออดอาหาร อย่าทำหน้าเศร้าหมองเหมือนพวกคนหน้าซื่อใจคด เพราะพวกเขาทำหน้าให้มอมแมม เพื่อจะให้คนเห็นว่าเขาถืออดอาหาร เราบอกความจริงแก่พวกท่านว่า พวกเขาได้บำเหน็จของเขาแล้ว ย้ำที่พระเยซูตรัสว่า เมื่อท่านอดอาหาร พระองค์ตรัสว่า เมื่อ ไม่ใช่ ถ้า ซึ่งหมายความว่าคริสเตียนทุกคนควรอดอาหาร นอกจากนี้ ยังมีอำนาจทางจิตวิญญาณในระดับหนึ่งที่สามารถบรรลุได้เมื่อการอดอาหารรวมอยู่ในคำอธิษฐานเท่านั้น มัทธิว บทที่สิบเจ็ดข้อที่สิบสี่ถึงยี่สิบ สิบสี่ เมื่อพระเยซูกับพวกสาวกเสด็จมาถึงฝูงชนแล้ว มีชายคนหนึ่งมาหาพระองค์คุกเข่าลง ทูลว่า สิบห้า องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงพระเมตตาลูกของข้าพระองค์เถิด เพราะเขาเป็นโรคลมบ้าหมู มีความทุกข์ทรมานมาก เคยตกไฟตกน้ำบ่อยๆ สิบหก ข้าพระองค์พาเขามาหาพวกสาวกของพระองค์ แต่สาวกรักษาเขาไม่ได้ สิบเจ็ด พระเยซูตรัสตอบว่า โอ้ นี่เป็นยุคที่ขาดความเชื่อและวิปลาส เราจะต้องอดกลั้นกับพวกท่านนานเพียงไร จงพาเด็กคนนั้นมาหาเราที่นี่เถิด สิบแปด พระเยซูจึงตรัสสำทับผีนั้น มันก็ออกจากตัวเด็ก ในทันใดนั้นเด็กก็หายเป็นปกติ สิบเก้า ภายหลังสาวกทั้งหลายของพระเยซูมาหาพระองค์เป็นการส่วนตัว ทูลถามว่า ทำไมพวกข้าพระองค์ขับผีนั้นออกไม่ได้ ยี่สิบ พระเยซูตรัสตอบว่า เพราะว่าพวกท่านมีความเชื่อน้อย เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า ถ้าพวกท่านมีความเชื่อเท่าเมล็ดมัสตาร์ดเมล็ดหนึ่ง พวกท่านจะสั่งภูเขานี้ว่า จงเคลื่อนจากที่นี่ไปที่โน่น มันก็จะเคลื่อนไป และสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพวกท่านจะไม่มีเลย นอกจากอันตรายทางจิตวิญญาณจากการตะกละแล้ว คนตะกละยังเป็นอันตรายต่อสุขภาพกายของตนเองอีกด้วย สุภาษิต บทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่สอง สอง เจ้าจงบังคับตัวไว้ ถ้าเจ้าเป็นคนตะกละ พระเจ้าไม่ได้ออกแบบให้ร่างกายของท่านกินอาหารมากเกินไป ท่านไม่ควรกินจนท้องอิ่มเกินไป ต้องควบคุมตัวเองได้ การกินมากเกินไปทำให้ท่านอ่อนแอและทำให้ร่างกายของท่านต้องทำงานหนักขึ้นในการย่อยอาหารส่วนเกิน เมื่อหลายปีก่อน นักวิทยาศาสตร์บางคนทำการทดลองกับหนูสองกลุ่ม พวกเขาให้อาหารกลุ่มแรกมากเกินไป และไม่นาน หนูก็อ้วนมาก พวกเขาให้อาหารกลุ่มที่สองในปริมาณที่พอเหมาะพอดี หลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาจึงฉีดโรคให้หนูทั้งสองกลุ่ม หนูที่กินมากเกินไปทั้งหมดตาย ในขณะที่หนูในกลุ่มที่สองรอดชีวิต ร่างกายของท่านแข็งแรงขึ้นและสามารถต่อสู้กับโรคได้ดีขึ้นเมื่อท่านกินอาหารในปริมาณที่พอเหมาะและถูกต้อง คริสเตียนที่จริงจังกับสุขภาพของตัวเองจริงๆ ไม่ได้กินอาหารเกินไปในทุกวัน แม้ว่าผมจะมีอายุมากแล้ว ผมยังคงอดอาหารเพราะผมต้องการจบชีวิตอย่างแข็งแรง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ผมอดอาหารเป็นเวลา สี่สิบ วัน นอนอ่อนแรงอยู่บนเสื่ออธิษฐาน เมื่อมีใครบางคนเข้ามา เห็นผม และถามว่า ท่านกำลังมองหาอะไรในชีวิตอีกที่ทำให้ท่านอดอาหารมากขนาดนี้ นั่นเป็นหลายทศวรรษที่ผ่านมา ดูสิว่าผมก้าวหน้ามาไกลแค่ไหนตั้งแต่นั้นมา ท่านที่รัก ถ้าท่านยอมมอบชีวิตของท่านให้กับพระคริสต์แล้ว มั่นใจได้ว่าพระเจ้าต้องการให้ท่านใช้ชีวิตที่มีอิทธิพลและสมบูรณ์ ท่านเป็นทหารของพระคริสต์ ดังนั้นท่านต้องควบคุมตนเองในทุกสิ่ง หนึ่งโครินธ์ บทที่เก้าข้อที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ส่วนนักกีฬาทุกคนก็ควบคุมตัวเองในทุกด้าน พวกเขาทำเพื่อจะได้มงกุฎใบไม้ที่ร่วงโรยได้ แต่มงกุฎของเราจะไม่ร่วงโรยเลย หากต้องการมีความสุขในชีวิตนี้ ท่านไม่สามารถเป็นคนตะกละได้ ทหารมีอาหารตามระเบียบ ดังนั้นทหารต้องควบคุมตนเองในเรื่องอาหารเพื่อประโยชน์ของตนเอง ประเด็นการอธิษฐาน ควบคุมความอยากอาหารของท่านเพื่อให้ท่านบรรลุเป้าหมาย